Swatch ลิปใหม่ ซ้อก้าดทุกสีกันจ้า
แบบใหม่แบบสับ
เบอร์แรกนะคะ Soft Pink นะ ออกแบบวาวๆ แล้วก็มีสีนะคะ มันจะออกชมพูหวานหวานสองนะคะ
เบอร์
Soft Ruby แดงตุ่น ไม่ได้แดงแจ๋เรียกว่าอะไรอะเบอร์กันดีหรอ
เขาเรียก
เบอร์สามนะคะ สี Soft Coral จะออกเป็นแบบส้มๆ
อันนี้
แต่ไม่ได้ส้มแป่น เป็น feel coral coral
ต่อมาเบอร์สี่นะ เบอร์
Soft Daily นะคะ feel แบบทาได้ทุกวัน ชมพูแดงๆนะคะ
เบอร์ห้านะคะ สี
Soft Cherry
อันเนี้ยเป็นสีที่หายากที่สุด
สวยมาก Soft Cherry จ้า
สีสุดท้ายนะคะ เบอร์หก Soft Merlot นะ
nude nude เลย ฉันชอบสีนี้ เอาแปรงเบลอๆ ให้ขอบมันฟุ้งๆอ่ะ
ปึ้ม
เป็นไง ถูกต้องเกิน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการ swatch ลิปใหม่ทั้ง หก สีของ ซ้อก้าดเนาะ Buddy Love Potion Baby Soft Tint Oil นะคะ ใครที่ชอบสีไหนก็ไปตามตามกันได้เลยนะคะ ในตะกร้า แต่ว่าเราชอบสีเบอร์ หก มาก